เห็ดน้ำหมากฝรัหลังพี่น้องจ้าเห็ดเห็ดน้ำหมากฝ้าหลังหรือว่าเห็ดกอด้วยพี่น้องนี่กินได้จ้ะนี่กินได้เอาไปแกงแซบอร่อยคุณ่ะสองดอกหนึ่งพี่นอ้องอือหือมีตาปลาเห็ดกอ,อทั้งนั้นเลยนี่เอาวงเดียวได้แกงได้จ้ะ